ถ้าไปละเมิดมีอกุศลมูลละเมิดทางกายฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามวิบากกรรมอย่างหนักก็ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกฆ่าสัตว์อายุสั้นลักของเขาก็ทำให้เสื่อมทรัพย์ประพฤติผิดในกามก็สร้างศัตรูก่อเวรด้วยศัตรูแต่ถ้าละเมิดไปในทางวาจาการพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันไปพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อไร้สาระไปพูดโกหกอย่างเนี้ยอันนี้ก็มีโทษหนักเหมือนกันไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกเหมือนกันวิบากกรรมอย่างเบาไปพูดโกหกก็ทำให้ถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงถูกใส่ร้ายถูกใส่ความไปพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้แตกจากมิตรไปพูดคำหยาบเนี่ยก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจไปพูดเพ้อเจ้อคำพูดก็ไม่น่าเชื่อถืออีกก็มีโทษอีกหรือแม้แต่มีความโลภความโลภเนี่ยความคิดเนี่ยร้ายเพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ผู้อื่นมีจิตคิดประทุษร้ายมีความเห็นผิดอันนี้ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกเลยผู้ที่ละอกุศลมูลได้ก็คือโสดาบันโสดาบันเนี่ยละอกุศลมูลที่เป็นเหตุก่อให้นำไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกหรือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยโสดาบันเนี่ยละอกุศลมูลได้เพราะอะไรเพราะว่าโสดาบันเนี่ยรู้ว่าสักกายทิฏฐิคือทำลายสักกายทิฏฐิความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเราเมื่อรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราของเราการรู้แบบนี้เท่ากับรู้สัจจะความจริงแล้วเพราะฉะนั้นวิจิกิจฉาก็จะถูกละไปด้วยความลังเลสงสัยในเรื่องมรรคในเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือแม้แต่ในตัวพระองค์เนี่ยก็จะถูกละไปและเมื่อถูกละไปศีลปตะปรามาสการลูบคลำศีลและวัดที่ผิดคือการปฏิบัติไปในทางที่ผิดเนี่ยก็จะถูกละไปด้วยคืออกุศลมูลเนี่ยถูกละไปเพราะฉะนั้นโสดาบันก็เลยไม่ตกต่ำไปถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเพราะว่าเห็นสัจจะความจริงพอเห็นสัจจะความจริงความสำรวมก็จะเกิดขึ้นทั้งทางกายวาจาใจก็จะสำรวมโดยอัตโนมัติเพราะเขาเห็นสัจจะความจริงแล้วว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือขันธ์ห้าตัวเนี้ยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติมันไม่ใช่ตัวตนตัวขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราเราไม่ใช่ขันธ์ห้าเพราะนั้นก็เลยเป็นเหตุปัจจัยละไอ้ความสงสัยนี้ได้เพราะเห็นตามความเป็นจริงมีดวงตาเห็นธรรมรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาเพราะนั้นการปฏิบัติอยู่ในศีลก็เลยเป็นปกติโสดาบันเนี่ยศีลเป็นปกติเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิไม่ก่อให้เกิดอกุศลมูลราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นแต่นี้เราจะทำให้กายวาจาใจเราสะอาดได้ไงก็ต้องมีอาหารให้มันอาหารของกายวาจาใจที่สะอาดอยู่ตลอดก็คืออินทรีย์สังวรก็คือการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไอ้กายวาจาใจเนี่ยก็จะไม่สะอาดไปในทางละเมิดศีลได้แต่อินทรีย์สังวรคือการสำรวมอินทรีย์ก็ต้องมีอาหารก็คือสติสัมปชัญญะก็ต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงจะสามารถที่จะทำให้เกิดศีลอยู่ตลอดได้การที่จะมีสติสัมปชัญญะก็ต้องมีความแยบคายคือต้องมีโยนิโสมนสิการรู้ว่าอะไรเป็นกุศลอกุศลรู้อะไรมีโทษไม่มีโทษถึงจะสามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดได้และก็ การที่จะมีความแยบคายก็ต้องมีอาหารให้มันอีกก็คือศรัทธาต้องมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าต้องมีศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงจะสามารถที่จะทำให้เกิดความแยบคายถ้าเราไม่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเราจะได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าก็คงไม่เกิดขึ้นใช่ไหมเราจะแยบคายก็ไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอาหารของการที่จะมีศรัทธาต้องฟังธรรมฟังไปเรื่อยๆการที่จะทำให้เราได้ฟังธรรมต้องคบหากัลยาณมิตรต้องคบหาเพื่อนดีถ้าไม่มีเพื่อนดีไม่มีเพื่อนแนะนำก็คบหาคำสอนของพระพุทธเจ้าจะได้ฟังธรรมจะทำให้เกิดศรัทธาพอมีศรัทธาเกิดความแยบคายพอมีความแยบคายทำให้ในช่วงนั้นสติสัมปชัญญะก็จะมีอยู่ตลอดตาหูจมูกลิ้นกายใจอินทรีย์ก็จะถูกสำรวมเกิดอินทรีย์สังวรเพราะฉะนั้นกายก็สุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตคือเป็นศีลอยู่ตลอดเวลาได้กุศลกรรมบทสิบอกุศลก็ถูกละไปนี่คือสภาวะของโสดาบันเพราะฉะนั้นในสภาวะที่อยู่แบบนี้ก็อยู่เป็นกายคตาสติอยู่ในสติปัฏฐานสี่ก็จะมีปัญญาคือสัมโพชฌงค์ก็จะหลุดพ้นจากกิเลสได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือสภาวะที่เราจะต้องก้าวไปทีละหน่อยทีละหน่อย